ขอสวัสดีครับทุกท่าน มื้อนี้เฮาสิพาไปกินกะเพราเป็ดครับ Today we gonna have duck basil ตาชัย duck basil and also duck steamed duck noodle check อาหารตามสั่ง สั่งข้าวหน่อยครับพี่
เป็นสำเร็จเลยใช่ไหมคะ
เอากะเพราเป็ดพี่ กะเพราเป็ดแล้วก็เกาเหลา
ทานนี่เหรอ
ทานนี่ครับ อะไรมีเนื้อโคขุนด้วยอะพี่
อ๋อเป็นเนื้อย่างตอนเย็น
อ๋อครับ เอากะเพราเป็ดอะไรขายดีสุดพี่ กะเพราเป็ดนี่แหละเนาะ
ครับผมครับ
กะเพราเป็ด อันนั้นหมูกรอบเนาะพี่เนาะ
ครับ
อันไหนขายดีกว่ากันเป็ดหรือหมูกรอบ
ก็แล้วแต่คนชอบทาน
อืม
คนทานเป็ดก็
ชอบเป็ด
กะเพราเป็ดก็คือ บางทีเบื่อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ว่าเราก็มาทานกะเพราเป็ดบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นเกาเหลา
เออเอาก๋วยเตี๋ยวเลย
บางทีอยากทานผัดกะเพรา แต่เบื่อหมูเบื่อไก่
ก็พริกแพงนิดนึง
ครับผม
ผมเอา ไม่เอาเกาเหลาเลยว่ะเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวดีกว่ามีก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะพี่เนาะ
มีครับมีเอาเส้นอะไรดีครับมีทุกเส้น
เดี๋ยวเอากะเพราก่อน
กะเพราก่อนครับ
เปิดได้นานไหมเนี่ยไม่นี่พี่ร้านพี่ เท่าไหร่ละ
3 ปีได้
3 ปีละ
ครับ
ไม่น้อยเนาะ
3 ปี3 ปีกว่า นานอยู่
อันนี้อะไรกะเพราหมูกรอบเหรอ
มี ร้านนี้เป็นหมูธรรมดา
เส้นอะไรขายดีพี่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว ที่นี่
คนบางคนก็ชอบบะหมี่นะ
เอาบะหมี่ดีกว่า
เดี๋ยวดูก่อนหมดยังก็ไม่รู้น่าจะมี บะหมี่เส้นใหญ่ แล้วแต่ครับ
เอาบะหมี่เป็ดให้ด้วยนะพี่ที่หนึ่ง
ครับผม
ไม่ใส่กระเทียมนะของผม
ไม่ใส่กระเทียมเจียวนะครับ
ไม่ ขายดีไหมล่ะพี่ช่วงนี้
ก็เรื่อยๆครับ
พอได้เนาะ
ช่วงนี้ถ้าเด็กเยอะจะเป็น summer
เอออันนั้นก็จะขายได้ดีหน่อย
summer ถ้าช่วงเดือน มีนาเมษานี่โอ้โหโต๊ะไม่พอนั่ง
รับไม่ทัน
ไม่พอนั่ง
เอาไม่ทัน
ครับนี่เพิ่งหมดไปเมื่อนี้เนี่ย
ครับ โอเค เดี๋ยวพี่ผมเสิร์ฟเองพี่ทำกะเพราไอ้อะไรนะบะหมี่เป็ดเลย ตาชาย สูตรจากไหนเนี่ยพี่
อ๋อผมเป็นคนภาคกลางนะครับ
สุพรรณ
ไม่ใช่ครับผมอยู่พิษณุโลกครับ
พิษโลกเหรอ
ครับผม
บ้านเดียวกับผมเลยนะ
เหรอ อยู่แถวไหนครับ
ผมบ้านอยู่ข้างท็อปแลนด์นะ
ผมอยู่ตรง บางพยอม
วัดใหญ่
หัวรออะ
อ๋อ
สามแยกหัวรอ
คนพิษโลก
พิษณุโลกครับ
น่ากินไหม น่าชิมไหม ให้ดูนิดนึง นี่ครับ duck basil
เข้ามารู้เรามีเอา หลวงพ่อมา
duck blood ได้กลับบ้านนาทีไหมอะพี่
ก็กลับบ่อยพอดีลูกสาวผมมาติดมขที่นี่ไง
ก็เลยได้อยู่แถวนี้
และญาติพี่น้องเขามาอยู่ญาติพี่น้องทางแฟนมาอยู่นี่เยอะ ก็เลยลองมาอยู่มา ปีนึงก็กลับครั้งสองครั้งครับ
รสชาติ อร่อยครับ So good. เค็มๆ A little bit salty and spicy. I just order more egg noodle with duck. ผมชอบตรงเขาให้เลือดด้วยเลือดเป็ด duck blood อะไรวะ เราลองก๋วยเตี๋ยวก่อน อร่อย อร่อยครับ so good duck basil อร่อยมากเลยพี่ ไม่เสีย ฝีมือคนพิษณุโลกรสชาตินี้เลย
รสชาตินี้เลย
ใช่ แซ่บ
ข้างล่างก็กล่องนะครับสอง ใส่กล่อง
แต่แถวพิษณุโลกเราปลาเยอะนะพี่เนาะ
ครับ
ติดแม่น้ำเนาะ ปลาเนื้ออ่อนอะไรนี่หาง่าย
ที่นี่ไม่มี
ไม่มี And some chili.
ไปบ้านก็ว่องเลย ไม่ก็แพฟ้าไทย
อ่า สบายเลยตรงนั้นอะ
ไปนั่ง
ชิลเลย
ดูแม่น้ำไปเรื่อย สบาย
ใช่
กลับบ้านลงแพก่อนอันดับแรก
เมาเลย
เอาเลย พักพวกเพียบ
เออ
มาใหม่ๆนะเหงาเหงา ไม่รู้จักใครเลยโอ้
ใช่พี่มันไม่มีที่ไปเที่ยวไปเล่นเหมือนทางนู้นนะนะ
อาหารการกินก็ลำบากนะ
ใช่ กินคนละแบบ
อยู่คนละแบบเลย
คนละแบบครับคนละแบบ
ส้มตำนี่ เผ็ดก็เผ็ดเค็มก็เค็ม
ใช่เขากินเผ็ดเค็มที่เนี่ย
เขากินเผ็ดกับเค็มนะไม่เหมือน
แต่บ้านเรามันจะออก หวานหน่อยเนาะ
ออกหวานนิดๆไปสั่งส้มตำไทยบอกไม่มีว่ะเอ้ากินอะไรกันวะกินปูปลาร้ากินตำอะไรเขาเนาะ ตำโคราชตำนู่นตำนี่
โอ้อร่อยครับ ปรุงนิดนึงอร่อย So far so good. อืม อร่อยครับ คนบ้านเดียวกันครับ บ้านแม่ครับอยู่ที่พิษณุโลก The owner, he is from พิษณุโลก
มากเลยจะได้มีไปทอง
My mother hometown.
ที่แบบชอบไข่ดาวอ่ะ
เท่าไหร่พี่
ครับ
สองถ้วย
80 บาทครับ
80 บาท
อาบน้ำหรือยัง
ยังเลยพี่ ไม่เป็นไร ดีใจนะเจอคนบ้านเดียวกันนะ
โอ้ผมก็ดีใจมากเลย กลับบ้านบ่อยไหม
เหมือนกัน เพราะว่าอันนั้นบ้านคุณแม่ พ่ออยู่นี่แต่ว่ามาอยู่กับพ่อ
อ๋อมาทำงานที่นี่เหรอครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับ
กลับไปทีก็กินแต่ปลาชอบมาก
เนาะ ปลาเนื้ออ่อนกระเทียมเนี่ยโอ้
บ้านเรามีแต่ปลา โอ้โห
โหสุดยอดเลย
สุดๆ อร่อย มันไม่เหมือนทางนี้เลยนะ
อร่อยมาก ที่นี่ไม่เหมือนที่นี่ไม่ทานกัน
ไม่มี ของเรานี่ปลาล้วนๆ
ล้วน ขอบคุณมาก
เอาพี่มันๆนะ
ครับ ครับมือขาดแวะมา นั่งคุยกันก็ได้
ได้ได้ได้ ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
80 baht or it's about $2.50. Thanks for watching. Very good duck basil.